สวัสดีครับทุกคน Thai Marine นะครับผมวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะเอาเครื่อง 15 แรงม้านะครับผม 2 จังหวะนะครับมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าโมเดลปี 2024 ขึ้นมานะครับถึงปี 2025 นี้นะครับว่าผมได้อัปเดตนะครับผมว่าผมได้อัปเดตเครื่องตัวนี้นะครับเพิ่มคุณภาพนะครับเพิ่มวัสดุนะครับเพิ่มความทนทานนะครับและที่สำคัญนะครับเพิ่มงาน QC ตรงไหนบ้างนะครับผมตอนนี้นะครับแม้กระทั่งหัวน็อตของผมนะครับก็เทียบเท่าแบรนด์ญี่ปุ่นแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ต่อไปนี้เครื่องจีนนะครับไม่มีคำว่าตาดีได้ตาร้ายเสียแล้วนะครับเพราะว่าผมนะครับ มาทำเครื่องนะครับด้วยความชอบด้วยใจนะครับผมก็เพิ่มสเปคนะครับแบบที่ผมต้องการขึ้นมาเรื่อยๆอัปเดตจนสูงสุดแล้วถ้าเพิ่มไปกว่านี้น่าจะขายให้เพื่อนในราคานี้ไม่ได้แล้วครับเพราะว่าสเปคตอนนี้สูงมากนะครับเทียบเท่าสเปคกับที่ส่งไปยุโรปเลยนะกล้าพูดได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดภายในให้เพื่อนๆดูนะว่าผมได้อัปเดต ตัวไหนให้เพื่อนๆไปบ้างเครื่องของเรา ถึงได้ใช้ทนทานนะครับแรงม้ามาเต็มนะครับผมกล่องไฟคอยไฟนะครับไม่เสียเปาะเลยตั้งแต่ขายมาไม่เคยเคลมกล่องไฟคอยไฟแม้แต่ชิ้นเดียวเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาเปิดด้านในของเครื่อง 15 แรงม้า 2 จังหวะโมเดลปี 2024 ดูนะครับว่าผมอัปเดตอะไรไปให้เพื่อนๆบ้างนี่นะครับผมมาเริ่มต้นดูจากภายนอกเลยนะครับผม เริ่มต้นจากแขนนะครับผมหรือ เรียกง่ายๆว่า handle นะครับผม สวิตช์สตาร์ทดับนะครับผม ตัวใส่สาย safety นะครับ ปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับด้ามเกียร์นะครับผมสายสตาร์ทนะครับ เครื่องของเราโลโก้ตอนนี้จะเป็นสีทองแบบนี้เลยนะครับเพื่อน นี่ สวยเลยนะครับผมเครื่อง 15 แรงม้า เครื่อง 15 แรงม้า 2 จังหวะนะครับนี่นะครับเพจตัวนี้นะครับ T15 นะครับตัว S นะครับคือหางสั้นนะครับ วัสดุของเรานะครับน็อตจะเป็นสแตนเลสนะครับผม นี่นะฮะภายนอก น็อตสแตนเลสนะครับใบพัดนะครับ นี่ครับผม วัสดุ อัปเกรดใหม่หมดนะครับผม เดี๋ยวมาดูภายในครับว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ นี่นะครับมาดูภายในนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นฝาสูบนะครับ เครื่องของเราจะเป็นเครื่อง2สูบนะครับผม นี่ครับหัวน็อตตรงนี้ที่ผมบอกนะครับนี่จะเป็นหัวน็อตตัวเดียวกับเครื่องญี่ปุ่นเลยนะครับนี่ครับ หัวน็อตตรงนี้นะฮะ หัวน็อตฝาสูบนะครับจะเป็นแบบเดียวกับญี่ปุ่นเลยนะครับผมเครื่องของเรานะครับผมจะมี QC นะเพื่อนๆดูนะฮะQC นะครับตรงนี้นะครับปากเกนสีเขียวเป็นงานตัดนะครับงานตัดทุกชิ้นนะครับผมและเพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับคอยนะครับ นี่ครับผมจะมีเลข run number นะครับจะมีเลข run number ให้เห็นเลยนะครับผม นี่นะครับผมเพื่อนๆเห็นไหมฮะ เสื้อนะครับผมก็จะมี run number นะครับผมการ run number พวกนี้นะครับหมายถึงว่าสินค้าผลิตมาแล้วนะครับ มีการ QC ก่อนนะครับ QC ว่าชิ้นงานตัวนี้ผ่านการตรวจสอบมาแล้วว่าคุณภาพดีนะครับเขาถึง run เลข QC นี้นะครับผมไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนคือผลิตชิ้นงานมาแล้วใช่ไหมครับแล้วโยนเข้าตะกร้าแล้วเอามาประกอบนะครับ สมัยก่อนที่เขาบอกว่าตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับผมแต่ตอนนี้เครื่องของเรานะครับ ชิ้นส่วนอย่างเช่นเสื้อสูบนี้ใช่ไหมครับผ่าน QC ว่าชิ้นส่วนเสื้อสูบนี้โอเคแล้วไม่รั่วไม่ซึมไม่มีตามดนะครับเขาก็จะมา run นะครับผม run number พวกนี้นะครับผมนี้นะครับดูงานรอนะครับผมก็จะมีตัวหนังสือตัวเลขกำกับหมดนะครับผมนี่ครับผม นี่นะฮะ นี่นะครับจะมีตัวเลข run ทั้งหมดนะครับ นี่ครับผม วัสดุของเราตอนนี้คือเกรดดีมากนะครับคาบูนะครับผมนี่ครับผมคาบูก็จะตีตานะครับผมนี่ฮะเห็นตัวเลขด้านบนคาบูนี้ไหมครับ นี่ครับผมมีตัวเลข run ทั้งหมดนะครับผม และเพื่อนๆมาสังเกตดูนะครับ อย่างเช่นสายไฟนะครับผมนี่ครับผมสายไฟเป็นงานคุณภาพแล้วนะครับผมมีตัวเลขบอกครบชัดเจนนะครับ วัสดุตอนนี้ของผมนะครับผม ผลิตสั่งผลิตมาเทียบเท่าเกรดส่งออกยุโรปเลยนะครับ เพื่อนๆนะฮะนี่นะครับผมงานค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ อย่างเช่นพวก สายสลิงนะครับผมน็อตสแตนเลสพวกนี้นะครับ งานค่อนข้างที่จะมีคุณภาพนะครับ นี่นะครับ สาย ground พวกนี้นะครับ ตอนนี้จะมีเลขนะครับ ผมกำกับทั้งหมดนะครับ ผม นี่นะครับ สายสลิงนะครับ ผมสายสลิงพวกนี้ผมก็เน้นเป็นพิเศษนะครับ เป็นสายสลิงสแตนเลสแท้นะครับนี่ครับคาร์บูเรเตอร์ดูใกล้ๆเลยนะครับ งานของเราค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ เครื่องตัวนี้สามารถติดตั้งชุดสตาร์ทไฟฟ้าได้นะครับ ผมเพื่อนๆนี่นะฮะชุดสตาร์ทไฟฟ้าติดตั้งตรงนี้นะครับผมสังเกตนี่ครับคอยไฟนี่ครับผมมีตัวเลข run number บอกทั้งหมดนะครับไม่ได้เหมือนสมัยก่อนแล้วนะ ผลิตเสร็จแล้วนะครับ โยนลงตะกร้านะครับ ผมแล้วก็เอามาติดตั้งให้ลูกค้านะครับ ไม่มี หลังจากการประกอบชิ้นงานเสร็จแล้วนะครับ ยัดใส่กล่องส่งเลย ไม่มี QC นะครับ สมัยก่อนนี่นะฮะ ลักษณะนี้คือต้องผ่าน QC มาแล้วถึงจะติดสติกเกอร์ตัวนี้ได้นะครับ ผมนี่ครับ คือผมไม่ใช่ผลิตแค่ เครื่องเรือนะครับ ผมผลิตอะไหล่รถยนต์ด้วยนะครับ ผมถึงรู้ขั้นตอนนะครับ ผมงานพวกนี้ต้องเรียกว่างานผ่าน QC งานมี QC นะครับผมคุณภาพสินค้าถึงจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับผม เครื่องจีนชุดก่อนๆนะครับ ที่ซื้อมาพังซื้อมาเสียเปราะนะครับ มันเป็นงานคุณภาพต่ำนะครับ ผมงานคุณภาพต่ำไม่ผ่าน QC นะครับ บางทีก็ไม่มีความละเอียดในด้านการประกอบนะครับ ตอนนี้โรงงานของเราได้มาตรฐานยุโรปนะครับ ผมโรงงานเราได้มาตรฐานยุโรปนะครับ สินค้าของเราเลยค่อนข้างที่จะทนทานนะครับสังเกตมาจากเครื่อง40แรงม้านะครับ ผมก็เอาไปเกาะกับเรือแข่งแล้วนะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับเป็นไงครับได้ดูกันแบบละเอียดไหมครับคอยไฟนะครับผมตีเลข run number ให้เลยนะครับเสื้อสูบนะครับฝาสูบนะครับหัวน็อตนะครับเทียบเท่าเครื่องแบรนด์ญี่ปุ่นแล้วตอนนี้นะครับคาร์บูเรเตอร์กล่องไฟนะครับ run เลขทั้งหมดนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเพื่อนๆถ้าคิดว่าเก่งมีความสามารถสั่งออนไลน์นะครับเห็นว่าราคาถูกกว่าผม 3,000 5,000 ก็สั่งไปได้เลยครับไม่กลัวไม่อิจฉาไม่อะไรเลยครับสั่งเองได้ก็ยินดีด้วยนะครับผมแต่ว่าของผมนะครับผมจะซื้อของกับเขานะครับผมไปถึงบ้านเขาเลยนะครับผมไปดูโรงงานมีตัวตนจริงดูเอกสารนะครับเอกสารการประกอบการของจีนเขานะครับว่ามีตัวตนจริงไหมสินค้าของเขาผ่านงานคุณภาพจริงไหมส่งของให้ผมแต่ละล็อตคุณต้องทดสอบเครื่องทุกตัวก่อนจะส่งให้ผมนะครับผมผมไม่ได้ซื้อขายกันแบบง่ายๆกดสั่งซื้อในคอมไม่ใช่นะฮะผมมีการพูดคุยผมดีลตรงกับเจ้าของโรงงานเลยนะครับซึ่งจีนตอนนี้ปวดหัวกับผมมากผมเพิ่มสเปคจนสูงมากนะครับผมตอนนี้เครื่องของผมนะฮะจะไปขายที่ยุโรปได้แล้วนะครับอยู่ที่ผมเนี่ยว่าจะเปิดตลาดไหมนะครับตอนนี้ผมมีความสุขกับทำเครื่องให้คนไทยได้ใช้ของดีนะครับผมอนาคตถ้าเครื่องของผมนะครับอีกสักปี2ปีก็เดี๋ยวผมก็ส่งออกแล้วนะครับตอนนี้ผมกำลังมีความสุขอยากให้คนไทยได้ใช้ของดีราคาถูกนะครับคุณภาพเทียบเท่าเลยนะครับในราคาที่จับต้องได้แน่นอนนะครับผม ซึ่งการซื้อของผมนะครับผมซื้อเงินสดผมจ่ายเงินก่อนนะครับผมถ้าเครื่องผมมีปัญหานะครับเสียเปาะนะครับผมเรียบร้อยครับไม่รอดเอามาขายให้เพื่อนๆเพราะฉะนั้นผมเช็คโคตรละเอียดนะครับดูโคตรโคตรละเอียดกว่าเพื่อนๆแล้วกันนะครับเพราะผมเป็นผู้ผลิตนะครับผมสร้างแบรนด์งานของผมบอกแล้วนะครับตั้งแต่นานแล้วว่างานของผมต้องละเอียดที่สุดดีที่สุดนะครับผมเอามาเสียเปาะเสียเปาะผมเจ๊งแน่นอนครับผมนะครับถ้าเห็นว่างานของผมราคาใช้ได้นะครับคุณภาพพอได้นะครับผมมีรับประกันให้นะครับไม่ทิ้งลูกค้านะครับผมมีปัญหา นู่นนี่นั่นมาคุยกันได้ตลอดขอคุยเครื่องเรืออย่างเดียวนะถ้าเพื่อนคุยกับผมเรื่องเครื่องเรือคุยได้ทั้งวันครับก็อย่างที่บอกนะครับไม่นอกเรื่องนะครับผมคุยได้ทั้งวันแนะนำได้ทั้งวันนะครับผมโอเคนะครับถ้าเห็นว่าเครื่องของผมใช้ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Thai Marine ด้วยนะครับถ้าสนใจเครื่องเรือก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0617546614 นะครับเป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับหรือ ID นะครับ TMR 614นะครับผม TMR 614นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Thai Marine ด้วยนะเพื่อนๆสวัสดีครับผม